ไปดูกันที่อีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องของในโรงเรียนของเราก็คือการสวดมนต์ตอนเช้าเมื่อไม่นานมานี้คุณผู้ชมอาจจะสังเกตได้ถึงการเปลี่ยนไปของรูปแบบการสวดมนต์ในช่วงเช้าก็จะมีการที่ไม่ได้นำทางงานประชาสัมพันธ์ก็จะไม่ได้นำให้มีการสวดมนต์เหมือนแต่ก่อนแต่ว่าจะมีการสวดไปพร้อมๆกันติดตามรายละเอียดจากรายงานครับ
การสวดมนต์ถือเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งของกิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาติ โดยงานประชาสัมพันธ์จะเป็นผู้นำสวด แต่เป็นที่น่าสังเกตว่าเมื่อไม่นานมานี้ ทางงานประชาสัมพันธ์ได้ทำการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงรูปแบบในการสวดมนต์ โดยที่ให้นักเรียนทั้งโรงเรียนเป็นผู้สวดมนต์ด้วยตนเอง ทีวีพพได้สอบถามไปยังคุณครูสวัสดิ์จันทนวงศ์ผู้ที่เป็นหัวหน้างานประชาสัมพันธ์บอกกับเราว่าได้มีการพูดคุยกันในวงสนทนาของครูเอง แล้วได้มีการพูดถึงการสวดมนต์ตอนเช้าของนักเรียน ซึ่งน่าจะให้สวดเอง เพราะเราต่างเป็นชาวพุทธ การสวดมนต์น่าจะทำกันได้ทุกคน โดยที่ไม่ต้องมีผู้นำ แต่หลังจากที่ทางงานประชาสัมพันธ์ไม่ได้นำสวดมนต์อีกต่อไปแล้ว ทีวีพพพบว่าการสวดมนต์ของนักเรียนในโรงเรียนไม่พร้อมเพรียงกัน บ้างก็สวดแปล บ้างก็สวดไม่แปล ครูสวัสดิ์เปิดเผยว่า ทุกคนอาจยังไม่ชินกับการสวดเอง แต่ยืนยันว่าการสวดมนต์นั้นให้สวดเองและสวดแปลด้วย และอาจจะต้องใช้เวลาในการปรับตัวไปสักระยะหนึ่ง แต่ทางงานประชาสัมพันธ์จะไม่พยายามกลับมาสวดนำให้อีก แต่อาจมีการสวดไปพร้อมๆกัน
มันก็ไม่ค่อยได้ หนูเป็นเด็กใหม่ด้วยอะหนูมาจากโรงเรียนคริสต์หนูก็สวดไม่ค่อยได้
อ๋อ
หนู
คือแล้วถ้าเกิดเขาเหตุผลว่าเราเป็นชาวพุทธเราก็น่าจะสวดเองได้อะไรเงี้ย
ก็พอได้ ได้ ค่ะ
คิดยังไงกับเหตุผลนี้
ก็ได้ค่ะ เพื่อแบบให้คนเราแบบมีกระตือรือร้นในการสวดมนต์มากขึ้นแบบไม่ต้องให้เขานำให้เราแบบตามๆกัน
เออก็ดีครับเกี่ยวกับแบบว่าฝึกตัวเองไปในตัวอะไรเงี้ยเพราะว่าการสวดมนต์แบบเนี้ยมันเกี่ยวกับเรื่องการใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วก็คือเราต้องสวดอยู่ทุกวันอะไรเงี้ยครับการสวดเองก็คือเหมือนกับฝึกตัวเองโดยไม่ต้องให้คนอื่นมานำอะไร
อีกอย่างเวลาตอนเช้าๆที่เขาไม่นำให้เงี้ยคิด
ไม่ดีอ่ะคิดว่ามันคงจะล่ม
อืม
ต้องแบบมีผู้นำนิดนึงเพราะบางทีเด็กยังสวดกันไม่ได้น่าแบบนำนิดนึงให้สวดได้
แต่เขาให้เหตุผลว่าเราเป็นชาวพุทธเราก็ควรจะสวดกันเองเงี้ยอันนี้จะคิด
ก็น่าจะฝึกไปก่อนพักนึง สัก3 อาทิตย์ให
ฝึกยังไงฝึกยังไงคือ
้ คาบตอนเย็นๆก็ได้หรือว่าคาบแบบอิสระให้เด็กนัดเด็กมาทุกวันจันทร์หรือว่าอะไรเงี้ยมาแบบ มาฝึกสวดเหมือนแต่ก่อนนะที่แบบเคยมีฝึกกันทุกคาบ8อะไรเงี้ย แล้วค่อยแบบมา
แล้วตอนเช้าๆถ้างานประชาสัมพันธ์
ก็ดีครับ
ดีดียังไงครับ
ก็คือ มันทำให้เด็กแบบ เข้าใจแบบว่า ไม่ต้องนำเองแบบสวดเองมั่นใจตัวเองขึ้นครับ
ก็ไม่ดีอ่ะมันมั่ว ถ้านัดกันก่อนมันก็จะดีใช่ไหมแต่นี่มันต้องหกใส่ชั้นอ่ะเข้ามาพร้อมกัน1 ถึง 6อ่ะมันก็ไม่ดีนะคะ
แล้วเขาบอกว่าเขาให้เหตุผลว่าเราเป็นชาวพุทธเราก็เลยน่าจะสวดเองอะไรอย่างนี้
สวดเองสวดได้แต่น่าจะพร้อมๆกันหน่อยน่าจะนัดกันก่อนว่า เออนัดให้พร้อมๆกันในสายชั้นอ่ะ ก็เหมือนว่ามันมีหกทำนองอ่ะ เออ
คือต่างคนบางคนก็เอื้อนมากบางคนก็ไม่
ใช่ อ่านั่นแหละถูกต้องมันจะนัดกันก่อนอะไรประมาณนี้
แต่โดยส่วนตัวเห็นว่า
เห็นว่ามันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะเพราะมันสวดตามก็เป็นระเบียบดีอยู่แล้วอ่ะ
อย่างไรก็ตามการที่ทางงานประชาสัมพันธ์นั้นปล่อยให้สวดมนต์เอง ก็เป็นเพราะต้องการให้นักเรียนทุกคนซึ่งเป็นชาวพุทธได้ทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์แบบมากขึ้น ทีวีพพ.รายงาน